สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Altis โมเดล 2008 นะครับผม คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้อ TC 105X นะครับ แล้วด้วยยาง 21545 17 นะครับแล้วก็ จัดชุดสปริงโหลดด้วย Silver นะครับ 1.5 นิ้วนะครับเตี้ยลงมาจากเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ล้อกว้าง7 off 35 นะครับว่า จะล้นประมาณไหน พอดีไม่ล้นแล้วก็ไม่ล้น ไม่หุบด้วยนะ แต่ก็ไม่ถึงซุ้มนะครับยังอยู่ด้านในซุ้มอยู่นะครับประมาณไม่เกินเซนนะ หุบมากเลยนะครับหุบประมาณ 0.5 เซนนะหุบเข้าไปนะไม่ล้นนะครับ ด้านหน้านะ ความสูงนะครับกับสปริงโหลด Silver นะครับ เดี๋ยวผมลองนิ้วสอดแล้วกันนะขออนุญาตเป็นนิ้วสอดน่าจะง่ายนะ ตอนนี้นะครับผมสามารถสอดนิ้วได้อยู่2นิ้วสอดพอดีเป๊ะเลยนะคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่มีของไม่ได้บรรทุกอะไรนะ สอดได้อยู่2นิ้วสอดในส่วนของด้านหน้านะครับกับสปริงโหลด Silver ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่า นี่ สีเทานะครับสีเทาๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ความสูงสปริงโหลดเดิมเหมือนกัน ลองดูหลังน่าจะสูงกว่าหน้านิดนึงนะครับ เผื่อไว้บรรทุก ข้างหลังจะอยู่3นิ้วนะครับ3นิ้วหลวมๆนะครับ หน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะครับง่ายๆเลยคือหน้า2นิ้วกับหลัง3นิ้วนะครับ เราก็จะล้นประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ล้อหุบจัดเลยนะ อันนี้หุบเข้าไปอยู่ประมาณเกือบเซน2เซนเลยนะครับด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นสปริงโหลดนะครับใส่กับโช้คเดิมนะครับ เดี๋ยวผมซูมดูนะ นี่นะครับ เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งตอนนี้ติดลูกค้าหน้าร้านอยู่ด้วยนะ เสียงมันจะดังนิดนึงขออภัยนะครับ ล้อขอบ17กว้าง8 off 35นะครับเป็น TC 105X ล้อเบา Flow Forming งาน AOW นะครับ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ 21,000 นะ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ 21,000 นะครับ ตัวยางตัวนี้อยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับ215นะครับ45 17นะครับเป็นยางไทย LandSail นะ สปริงโหลดนะครับ 6,000 บาทนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ ล้อยางสปริงมีส่วนลดให้ หลักพันนะครับ ไปดูล้อต่อดีกว่าปะ มาต่อกันที่ตัวล้อ TC105 รหัส X สี EJ Titan นะครับ หรือว่า Hyper Black ของ AOW นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ5รู100นะครับ ของ Altis ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะครับ เราก็จะไม่ล้นแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นสี EJ Titan นะครับ หรือว่าเรียกอีกสีหนึ่งคือ Hyper Black นะครับ TC105 รหัส X นะครับ รัดด้วยยาง LandSail RS009 นี่นะครับ RS009 นะครับ 215 45 17 นะครับ Landsail ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้ดูตัวล้อก่อนนะ รหัส X ตัวนี้ก้านเพียวสวยนะครับ เนี่ยสวยเลย มีมิติกลึงด้านในนะครับ แล้วก็ออฟเซ็ตลึกนี่ลึกมากนะครับ 2 นิ้วได้ สีเป็นแบบ hyper แบบไม่เข้มมากไม่อ่อนเกินนะครับ มีความเทาๆนิดนึงนะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง RS009 นะครับ ดอกยางก็บอกเลยว่าใกล้เคียงกับ Bridgestone RE003 นะครับ ยางก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ แก้มอมสวย แก้มอมสวยมี rim guard นะครับ ป้องกันขอบล้อนะครับ แล้วก็มีองศาดึงนิดนึงด้วยล้อที่มันกว้าง 8 นะครับ ถ้าอยากให้ล้อตรงนะครับ ต้องใส่ 22 หรือ 23 นะครับ ถึงจะล้อยางถึงจะหน้าตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อ 21,000 ยาง 8,000 นะครับ มีส่วนลดให้นะครับ แล้วก็จัดด้วยสปริงโหลดตัวนี้ ชุดนี้ตกอยู่ประมาณ 34,000 นะครับ 33,000 34,000 นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือเลย โทรสอบถามได้ก่อนเลยนะครับ กับเบอร์ 094 นะครับ 540 9999 หรือจะไปติดตามที่แฟนเพจนะครับ สามารถไปดูลิงก์ Facebook ข้างล่าง YouTube นี้ได้เลยนะครับ จะอยู่ในรายละเอียดนะ กดลิงก์เข้าไปทักแชทหรือว่าขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กับนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Altis ตัว 08 นะครับ ล้อยางโหลดนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ